ถ้ามังกรคือสัตว์ร้ายแห่งไฟ แล้วตรงข้ามกันเป็นหิมะหรือน้ำแข็งล่ะ สัตว์ร้ายออกมาจะเป็นอะไรนะ ใช่ เยติไง ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Blox Fruits วันนี้ ผมต้องไปชิดกับภูเขาไฟ ซึ่งบอกเลยว่าวิธีที่ผมใช้นั้นโคตรยากเป็นวิธีที่โคตรไม่น่าทำและท้าทายมันจะเป็นยังไง ไปดูเปิดคลิปมาก็เริ่มตัวในการฟาร์มรอแป้งหลักของผมมังกรทันทีคือถามว่าฟาร์มเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมีคนบอกกับผมมาครับว่าผมมังกรเวลาแปลงร่างกดฮาคีเกาะมันจะมีเกาะขึ้นมาด้วยคนอยากรู้อยากเห็นแต่ผมจะรอช้าอยู่ใจแปลงร่างรีบกว่าฮาคีเกาะฮาทีซึ่งเกาะว้าวมันมีเกาะขึ้นมาจริงๆพอก็มึงสังเกตเนี่ยว่าตอนใส่ฮาคีเกาะมันจะมีเกาะขึ้นมาโอ้โคตรเท่ของโคตรดีขอบคุณความรู้จากคอมเมนต์ทางบ้านครับแต่ต่อมาต่อจากภารกิจในหล่อถีแล้วที่จะทำการฝึกของอาจารย์โดโจให้สำเร็จผมจะออกทะเลแล้วก็เลยหาผลนิดหน่อยดูว่ารอบนี้จะผลอะไรไปออกทะเลดีเลื่อนไปเลื่อนมาก็มาเจอผลปีศาจผลหนึ่งสะดุดตาเข้าให้แล้วนั่นก็คือผลเยติแล้วยิ่งก็สะดุดตานั้นมาเขียวมันสามารถแปลงร่างได้ด้วยซึ่งคุณก็รู้ผมชอบผลปีศาจที่แปลงร่างได้ทำไมเด็กน้อยคนนี้จึงอยากได้ผลเยติเป็นอย่างมากเฮ้ยเฮ้ยแล้วใครมาหลอยผมตอนกำลังดูผลปีศาจฟ้าซึ่งแน่นอนเข้ามาดูทรงแล้วเขาจะให้หาเองไงก็คงสุ่มให้ได้ผมจึงเข้ามาที่ที่ผมสามารถใช้เงินแก้ปัญหา MIUMA Shop คนมาที่บริการต่างๆเหลือเกมผ่านแบบ Blox Fruits เดินลงมาเจอกับผลเยติกำลังทำท่าทำทางมือจะยิ้มให้ผมผมจะพยายามคิดว่านั่นคือยิ้มนะครับก็ข้อมูลอะไรสาบเรียบร้อยแล้วก็รอยาวไปครับซึ่งก็ต้องรอยาวจริงครับเพราะช่วงนี้คิวเยอะโคตรแต่ไม่ต้องห่วงครับยังไงก็ได้ของแน่นอนซึ่งจริงๆถ้าสั่ง Blox Fruits จริงๆไม่ต้องออกเกมก็ได้แต่ก็แม่ไอผมก็อยากเล่นในเดียวกับผลปีศาจไหมก็เลยออกเกมรอมันเติมเสร็จดีกว่าตัดภาพมาอีกทีก็เติมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วผลเยติเข้ามาในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเข้ามาในกระเป๋าหยิบขึ้นมาอย่างไวไม่ใช่ฉันเลยหรอกตอนแรกผมก็พยายามจิ้มเมาดูมันตีธรรมดาได้เปล่าซึ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ชัดเลยว่ามันไม่สามารถตีธรรมดาได้ เราเป็นสัญญาณแล้วครับว่าชิบหายแล้วการฟาร์มเราคงลำบากแน่ๆแต่ไม่ใช่ชาลีรอผมจึงจะมาเริ่มฟาร์มทันทีแล้วก็จะฟาร์มผมก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยผมจะรับ quest ทำไมเนี่ยวิวก็ไม่ต้องการแล้วผมจะรับไปทำมะเขืออะไรฟะผมฟาร์มให้บอทธรรมดาก็ได้ดีวะซึ่งต่อจากนั้นการฟาร์มเดอะมัดมังกรพอบอทไก่ตายสลับมาใช้ผลเยติก็ได้เริ่ม skill หนึ่งนะเป็นการอ้าแขนขึ้นสองมือกว้างกว้างแล้วก็ตบออกมาเป็นคลื่นไอเย็นที่ไม่ใช่คลื่นไอเย็นธรรมดาครับมันเย็นจัดจนศัตรูตายได้เลย skill นี้ก็ถือว่าดูดีอยู่แล้วในไม่ช้าไม่นานหลังจากมาตะลีขึ้นแบบรัวๆจัดจัดแล้วก็บอลล็อก skill ที่สองมา skill นี้มีอะไรมาเป็นแค่การเล่นกับของเด็กๆปาหิมะอะไรเถื่อนนั้นใช่ครับเป็นการปาหิมะก้อนเล็กๆไปใส่ศัตรูจะว่าเท่ไหมก็ไม่เท่ขนาดนั้นแต่มันก็เหมาะสมกับผลเยติดีครับแล้วก็เล่นปาหิมะตบแปะอยู่สักพักหนึ่งเขาก็ปลดล็อก skill ที่สามไปที่เรียบร้อย skill ที่สามมากดไปก็เกิดภาพตัดแอนิเมชันอะไรไม่รู้ที่ผมมองไม่ทันซึ่งมาลองดีปุ่มเกาะโอ้มันเป็นการวาไปข้างหลังศัตรูปล่อยไอเย็นจนศัตรูแข็งแล้วก็ผลักออกไป โว้ซึ่งโคตรเท่แอนิเมชันมันดูดุดังอลังการโคตรเลย skill มาดูเท่ก็จริงแต่เสียอย่างเดียวเลยคือมาตีศัตรูได้แค่ทีละตัวเนี่ยสิผมก็ดูก็ไม่ได้ตีเป็นหมูได้ อ่าฟาร์มลำบากเลยกูทีนี้ แล้วในระหว่างฟาร์มอยู่ดีก็เกิดปรากฏการณ์ยักษ์เล็กและยักษ์ใหญ่เมนูจากไหนไม่รู้มาไล่ฆ่าคนในเซิร์ฟซึ่งมันก็รวมถึงผมด้วยผมก็ไม่รู้จะสู้ยังไงกับแมมซูเปอร์แมนซะขนาดนั้นผมก็เลยหนีไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าเฮ้ยไอ้ผมเป็นเผ่ามนุษย์เงือกนี่วะผมก็เลยสู้ด้วยการล่อมันลงน้ำแม่มเลยแล้วก็รอจังหวะที่ไอ้หนูนี่ตีผมแล้วตัวมันเด้งลงน้ำให้มันเสียเลือดเองเลยเรื่อยแต่กระดูกมันจะได้ผลดีอยู่แต่ก็ชิน่าเสียดายที่มันไล่ผมนิดเดียวแล้วก็ไม่ไล่ผมต่อแล้วเกือบพลาดได้แล้วเชียวก็มาฟาร์มต่อแล้วเขาก็ค้นพบว่าจุดฟาร์มตัวนี้แม่งฟาร์มมาตาลีง่ายกว่าเยอะมันรอบอดง่ายกว่าตรงเมื่อกี้เยอะโคตรถึงมาตาลีกับไม่ต่างอะไรกันมากมายขนาดนั้นนะฮะเรียกได้ว่าถ้ามาดูก็แทบไม่ต่างเลยแหละครับแล้วก็ฟาร์มกันยาวไปครับวนไปวงจรอุบาทต่อมาเนี่ยไม่ช้าไม่นะเขาปลดล็อก skill ต่อไปมา skill นี้คือ skill F เพราะว่าคนจะเดาได้แล้วครับว่าคือ skill อะไรผมกดไปด้วยความมั่นใจว่านี่คือ skill บินแน่แน่แต่มากดไปก้อนเดียวนะเมื่อกี้มันเหวี่ยงอะไรออกไปฟ้าเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแล้วก็มา skill นี่ไม่ใช่ skill บินมันคือศัตรูที่มุ่งไปหาศัตรูแล้วก็จะศัตรูหมุนตัวทุ่มลงพื้นตบตบตบแบบโหดร้ายแต่ถึงจะไม่ใช่ skill บินมันก็เป็น skill ที่เท่ใช้ได้อยู่เอฟเฟกต์ดูน่าอลังการโคตรเลยและแน่นอนการเดินทางของเราระหว่างทางมันก็จะมีมารผจญเข้ามาบ้างครั้งนี้มีไอ้หนูจากไหนไม่รู้มาพยายามปวดเปลี่ยนการฟาร์มของเราไอ้ผมจึงทนไม่ไหวจะเข้าไปสู้มันซะหน่อยเริ่มต้นด้วยการตบแปะใส่เลยแล้วมันก็พยายามหนีผมพยายามพุ่งตัวไปจับมันให้ได้เพราะว่าจะขโมยนู่นนี่นั่นพุ่งตัวไปจับแต่ดูมันจะไปสวนผมทำมาเป็นอะไรเผาวีสี่แต่ผมก็ไม่หวั่นพุ่งตัวเข้าไปจับแช่แข็งแล้วก็ดันออกฝ่ามือปะทะมือกันอีกหน่อยจนกระทั่งสุดท้ายปะทะหมัดกันแล้วผมก็เป็นผู้ชนะเข้ามาฟาร์มต่อได้อย่างสบายใจตัดภาพมาอีกครั้งหนึ่งก็ปลดล็อก skill สุดท้ายมา skill นี้มันจะบอกก็รู้ว่าแปลงร่างแน่นอนปรากฏไปปุ๊บบรรยากาศรอบข้างก็เริ่มเย็นขึ้นมาหมอกจางๆเริ่มหนาขึ้นแล้วเมื่อหมอกควันหายไปก็ปรากฏเป็นปีศาจร่างเยติออกมาโว้โคตรเท่หน้าตามาดูน่ากลัวโคตรเลยแล้วจะแปลงร่างมันก็สามารถตีธรรมดาได้ด้วยกับธรรมดานั้นเป็นการขวนซ้ายขวนขวากระทืบพื้นเป็นน้ำแข็งออกมาโว้โคตรเท่และทุกอย่างก้าวนั้นก็จะมีน้ำแข็งและหิมะตามติดตัวเขาตลอดไปสมญานามปีศาจแห่งน้ำแข็งจริงครับและหลังจากแปลงร่าง skill ต่างๆที่มันเคยใช้ได้มันก็ใช้ได้เหมือนเดิมแต่มันจะมีการใช้แบบอลังการขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นดูแข็งแรงแล้วก็ดูดันมากขึ้นเยอะดูอย่างการปาก้อนหิมะนี่คงไม่ใช่เด็กเล่นกันแล้วครับอย่างนี้มันฆ่ากันชัดๆเลยอันนี้ก้อนหิมะหรือดาวตกครับถามจริงส่วน skill ที่พุ่งมาจามนี่แม่งหวังฆ่ากันให้ตายชัดๆโอ้มันดูน่ากลัวขึ้นเยอะเฮ้ยมองไปมองมาให้ดีนี่หน้าตาเหมือนมโหฬากาเลยเว้ยแล้วก็หน้าตาเข้าข้าเป็นมิตรเลยครับเด็กๆมาเจอก็เข้าหาได้นะครับไม่กัดแน่นอนใช่ครับส่วน skill นี้ก็เป็นการทักทายเล็กๆมาจับมือเล็กๆอ่ะแบบเหมือนไม่ได้เจอกันนานก็เลยกอดโยกตัวนิดหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้มันท่าอะไรฟ้าเหมือนการใช้ลูกอะไรบางอย่างทุ่มลงพื้นเลยแล้วพื้นกลายเป็นน้ำแข็งเฮ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันสามารถแช่น้ำแข็งได้ด้วยโว้ ของโคตรดี แล้วประเด็นคือน้ำที่มันแช่แล้วอยู่ได้โคตรนานเลย แบบนานแบบนานจริงประมาณสามสี่คีเลยได้มั้งแล้วนะครับก็คือทบของผลเยติใช่ซึ่งหลังจากได้ผลเยติมาใหม่แล้วนั้นภารกิจหลักของเราคงต้องดำเนินการต่อ คือการฝึกวิชากับอาจารย์โดโจแน่นอนครับภารกิจที่ผมยังเหลืออยู่นั่นคือการออกทะเลเพื่อตามหาเจ้าทะเลสามตัวซึ่งที่แล้วผมก็ฆ่าได้แล้วครับ แต่มันก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีผมก็เห็นคอมเมนต์ที่เขาบอกกันเขามาเขาบอกว่าจริงๆมาตีแค่ฉลามก็ได้มาตีแค่ฉลามก็ผ่านแล้วซึ่งแน่นอนสิครับว่า เอฟ ซี ช่องเราบอกมาผมจะไม่เชื่อได้ไงผมไม่ชักช้ารีรอรีบวาร์ปเข้ามาที่เกาะที่เกียร์ไอแลนด์ทันทีแล้วก็เย่ผลขวัญใจสายล่าฉลามออกมาขับเรือออกไปแต่ก็ได้ไม่นานอยู่ดีก็เจอเจ้าทะเลสามหัวเพื่อเขาจะบอกว่ามันตีแค่ฉลามก่อนได้แต่ด้วยความที่แอลเราคาใจว่ามันตีเจ้าทะเลสามหัวได้ไหมแต่เขาจะตีเจ้าทะเลสามตัวไม่รู้อะไรลังนามันก็โผล่มาเต็มเลยทั้งไอ้ตัวบอทที่บินได้หรือไม่ก็เรือผีบอกตอนคำว่าสู้แล้วก็สู้ไม่ไหวก็เลยตายไปตามปริยายเฮ้ยทำไมผมมาเยอะงี้ฟะแล้วผมจะสู้ไงอ่ะก็นั่นก็คือเสียงกรีดร้องของผมที่ก้องดังอยู่ในใจครับแล้วก็ออกทะเลมาอีกครั้งซึ่งในไม่ช้าไม่นานไอ้ฉลามเจ้ากรรมนายเวรนี่ก็โผล่มาสักทีและไม่ได้โผล่มาตัวเดียวครับแม่มรอโผล่มาสองตัวเลยมามามาเลยพอจะใส่เรียบชอบโผล่มากันนักใช่ไหมผมรอฉลามนี่มาอยู่ใต้ตัวของผมพอก็ปล่อยเซไฟเอาผมให้ไหลไปเผามันเรื่อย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 แบบไม่สามารถให้ไอ้ฉลามไม่ได้ตอบโต้ผมได้เลยฮะแล้วก็เรียบร้อยครับผมเข้ามาตายโดยที่ไม่เสียเลือดสักหยดเลิกกลับมาที่เมืองมังกรมาหาอาจารย์โดโจอีกครั้งถามว่าผมผ่านหรือยังครับอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าผ่านเรียบร้อยซึ่งก็ว้าวผ่านแล้วซึ่งก็ตอนนี้ได้รับเข็มขัดใหม่มาสักทีและบอกตามตรงเข้าว่าภารกิจต่อไปค่อนข้างยากเล็กน้อยมือเกินที่ผมต้องเคลียร์เกาะภูเขาไฟให้ผ่านหนึ่งรอบแล้วก่อนจะเคลียร์เกาะภูเขาไฟแล้วก็ต้องมาข้ามแม่เหล็กภูเขาไฟกันก่อนผมมาหาพี่ชายมังกรลักมือสเกลว่าเอ้ยต้องขับผมข้ามของได้เพิ่มเหรอโอ้โหซึ่งดูมันจะมันจะคือหอกมังกรครับที่บอกเลยว่าโคตรเท่แต่ว่าโฮเดมนี่คือผมไม่มีเลยสักอย่างแหมกระดูกก็มีแล้วแต่ไม่ได้คือขาดหัวใจมังกรเนี่ยสิซึ่งให้ผมเดาแล้วจะหาจากเกาะภูเขาไฟนั่นแหละ
เสียดายที่เมื่อไหร่ผมนิดเดียว
ของมาแบบจะ
เกือบผ่านไปแล้วเชียว
เททีได้กลับ
จะมาฟังต่อแล้วโอ้โหมันรอหมดง่ายมาตรงเมื่อกี้
คนนี้เป็น
ถึงมาตาลีกับไม่ตา
ถึงตอน
ไม่ได้ว่าทำมันดูก็ไม่ตา
แต่มันจะมีปัญหา
แล้วก็ฟังมันยาว
ห้ามเก็บยา
ต่อมาเนี่ยเข้าไปนะ
มันจะบินไปไหน
นี่คือ skill ว่าคุณจะเดาได้แล้วครับว่าคือ
บินเข้าบ้าน
คุณจะไปดูคุณมันเหวี่ยงอะไรออกไป
มาแล้วความพยายาม
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่
นะครับในการเก็บ
แล้วต่อมากันมันคือศัตรูที่มันมาหาศัตรูนะแต่มันจะไม่ใช่ skill บินมัน
หนึ่ง
เอฟเฟกต์ดูหน้าร่างกาย
ออกแบบสำหรับผล
และแน่นอนการเดินทางของ
เล็กเกินก็ฟ้าฟ้า
ผมจึงทนไม่ไหว
รัวซับซับไป
ตัวในการเพราะว่าจะขโมยนู่นนี่
ถึง แต่ผมก็ชอบ
แต่ผมก็ไม่หวั่นพึ่ง
มันดี ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากสมทบทุนในการเอาเงินจริงไปแลกเป็นเงินปลอม สามารถเข้ามาใช้บริการในร้าน MIUMA Shop ได้ หรือว่าร้านของผมเอง ที่มีบริการเติม Robux กด game pass แบบต่างๆ ในราคา rate เจ็ดใช่ครับมีหลาย map เลยล่ะแถมมีบริการขายรหัสไก่ตันในหลาย map ด้วยครับไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits นู่นนี่นั่นบาบาบาขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เอาคนนี้ไปใส่ในเว็บจะได้เงินฟรีด้วยครับซึ่งภารกิจรอบนี้อ่ ให้ทำอะไรวะบอกตามตรงว่ารับเร็วๆไปมันก็ลืมครับเขาเดินกลับไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งฟาไปฟามาเลยจะได้ลูกไฟครบแล้วต่อไปก็เหลือเศษเหล็กที่บอกตามตรงกับผมกับไม่รู้เหมือนกันว่าหาจากไหนเธอไปในยูทูบดูสิแล้วก็อ๋อมาหาที่โลกหนึ่งเลยครับเมื่อรู้อย่างนั้นจึงรีบกลับไปที่โลกหนึ่งโดยไม่ทะเลถลายแล้วเมื่อกลับมาโลกหนึ่งก็ไปช้าๆรีรอผมรีบว่ายน้ำไปที่เกาะบากีทันทีพ่อก็หาว่าเรานี้จะใช้ผลอะไรดีกว่าแล้วก็แน่นอนครับด้วยความเห่อตามเคยกับผลเยติเหมือนเดิมเมื่อถึงผมไม่ช้าๆรีรอรีบตบแปะให้บอลนี่ทันที แล้วก็นี่ไงได้เศษเหล็กมาแล้วครับสองอันพอจะบากีรับดีไปหน่อยโว้สะใจโว้ยมาฟังตรงนี้ก็ดีเหมือนกันครับเป็นอะไรที่สะใจคนเลยการตีพวกบอสพวกนี้แบบตีครั้งเดียวตายเลยอ่ะที่สมองว่ามันก็ drop ดีไหมมันก็ drop ดีครับแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแบบเตียมาหาหกตัวได้หนึ่งอันอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งฟาร์มจะได้ที่พอใจผมจะเลยจะเดินกลับไปให้โลกสองมาให้โลกสองก็จะกลับไปที่โลกสามเจอของแวะทะเลทลายนี่หน่อยมามาคาเฟ่เขาว่าเจอความลับทางราชการทหารเขาให้อ๋อดินดินทหารเรือแอบเจรจากับโจรสลัดงานเนาะฮะนี่ครับถือผมกุมความลับของทหารเรือไว้เรียบร้อย เลิกทะเลทลายแล้วกลับไปที่โลกสามกันครับแต่มาโลกสามดูท่าจะเดินทางกลับพบดาไม่ไหวจึงขอใช้ประตูไปไหนก็ได้ก็แล้วกันแล้วก็เรียบร้อยครับข้าแม่เล็กเรียกเกาะมาเรียบร้อยแต่ก่อนจะออกผมก็นึกขึ้นได้ว่ากับภูเขาไฟผมทำคนเดียวไม่ไหวนี่วะผมลองหาในยูทูบดูซิว่ามีการทำกับภูเขาไฟคนเดียวหรือเปล่าซึ่งในคลิปยูทูบก็มีครับแต่มันก็ดูค่อนข้างยากเล็กน้อยเพราะว่าคุณคนนี้เขาใช้แบบหลายอย่างเลยอะจนกระทั่งผมไปเจอคลิปคนไทยคนหนึ่งครับเขาทำวิธีที่แบบโคตรน่าสนใจคือเขาใช้สองรหัสรหัสหนึ่งเป็นรหัสผลพาเอาไปใช้สู้นะส่วนรหัสหนึ่งก็ใช้แบบใช้อุดอะไรเงี้ยโอ้ซึ่งบอกตามตรงว่าน่าสนใจโคตรเลยขอบคุณคุณเอ่อด้วนสวนครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าขอบคุณงามๆครับที่แบ่งปันที่ดีๆให้กันเฮ้ยเพราะว่าไอ้หนูนะมันรอดักฆ่าผมแน่นอนเฮ้ยได้วิธีมาแล้วไปเลยคือผมยังไม่มีรหัสหนึ่งเลยเนี่ยสิผมจะหารหัสผลพามาจากไหนฟะก็แน่นอนครับว่าในรหัสเรามีผมจะไม่ใช่ชาลีรอเพอเข้าไรไม่ MIUMA SHOP กดซื้อรหัสไก่ทันผลพาแม่มเลยอ่ะเรียบร้อยครับเอามาดูรหัสกันหน่อยแล้วก็ให้ผมโดนโกงทำไมถึงพ้นความมืดอ่ะใจเย็นครับใจเย็นพอดีผลพาอยู่ในกระเป๋าแหมเขาว่าอยู่ไรกูมันจะโกงตัวเองได้ไงอ่าไปคนพ่อวีหนึ่งเอาแต่ก็ได้อยู่คนพ่อวีหนึ่งมันก็โหดเหมือนกันสลับจอจากตัวละครลับของเรามาที่ตัวละครหลักออกเดินเรือพ่อก็หยิบผลฟินิกขึ้นมาเพื่อมีอะไรเกิดขึ้นในยามฉุกเฉินซึ่งแผนของผมในตอนนี้นั้นก็คือจะใช้ตัวละครหลักในการหาและข่าวตัวละครลับมาหาเกาะอีกทีหนึ่งใช่ถ้าเอามามาด้วยก็เป็นปัญหาพอควรครับบอกเลยว่าเขาขับเป็นภาระเลยล่ะและในระหว่างการเดินทางมันก็มีบางน้ำตามเคยมีหนูนี่นั่นโผล่มาเพียบเลยแต่ผมก็พยายามไม่สนใจขี่เรือฝ่าไปแต่บางทีก็ไม่ได้ครับแม่มาเยอะเกินแล้วก็เรือแตกแล้วก็เดินทางออกใหม่เรื่อยๆแล้วก็เฮ้ เดี๋ยว ไอ้เจ้าเลเวนนี่แม่งยิงเรือผมกระเด็นเลยครับขับเรือต่อต่อวนอยู่อย่างนั้นคือบอกตามตรงครับว่าบางทีนะครับเจอฉลามผมก็ยอมสละเรือเลยล่ะพูดตามตรงว่าท่านนี้นี่เสียเวลามากกว่าขับเรือมาใหม่อีกครับแต่ก็ได้ไม่ช้าไม่นานก็เจอแล้วในที่สุดก็เจอสักทีก็เราให้ตามหาเมื่อมาถึงก็เตือนตัวเองว่าอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งทำอะไรจากนั้นก็สลับมาที่ตัวละครลับแล้วก็พาตัวละครลับของเรานั่นเดินทางไปที่จุดที่ตัวละครหลักของเราอยู่ซึ่งอาจจะไกลนิดนึงเพราะไปเสียไปที่เกาะทิกกี้ไอแลนด์และการออกเรือของนี้จะอุปสรรคแค่ไหนก็ต้องรีบหนีครับพอดูทรงแล้วตัวละครลับของเราคงสู้อะไรไม่ไหวจนกระทั่งขับมาในที่สุดก็เจอชื่อมาแต่ไกลๆสักทีเมื่อเท้าถึงพื้นก็ไม่รีรอรีบควักของใหญ่ออกมามันจะควักออกมาก็ลูบตรงหัวนิดหน่อยแล้วก็เออผมมาถึงเกาะลาวาครับจนเริ่มแรกมาศัตรูยังไม่มีผมก็เริ่มด้วยการอุดบ่อท่อลาวาก่อนเลยพอศัตรูมาปุ๊บผมก็สลับหน้ากลับมาที่ตัวละครลับตัวละครลับของเราไปสู้กับศัตรูที่โผล่มาคือบอกตามตรงว่าบางทีผลภาวีหนึ่งอาจจะไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่แต่มันก็พอสู้ได้อยู่จากนั้นพอลาวาเริ่มมาทุบผมก็เริ่มสลับกลับมาที่หน้าเดิมพอมาเขียนเราคนฟีนิกซ์นี่เอาบอกอุดรูไม่ค่อยไหวจะจะหาผลเปลี่ยนแต่ก็ยังไม่ทันได้เปลี่ยนรูมันก็เริ่มมาทุบมาทุบขึ้นมาอย่างรวดเร็วผมต้องสลับหน้าปะทุรูแล้วก็มาตีอยู่งั้นเลยเลยเรื่อยๆแต่มันก็ดูราบรื่นดีนะครับปัญหาอะไรก็ดูจะไม่มีสลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความดันขึ้นเลือดก็เริ่มลดลงลดลงจนกระทั่งว่าเฮ้ยผมทำทั้งหมดนั่นไม่ทันสุดท้ายผมไม่สามารถอุดแรงดันไหวศัตรูบุกเข้ามาแล้วทุกอย่างก็พังลงใช่แล้วก็เรียบร้อยครับแตกครับเฮ้ยที่บอกเลยว่าเทลสู้ไม่เพราะว่าไอ้ดีผลภาพผมมันยังไม่โหดขนาดนั้นน่ะผมใช้เวลาคิดอยู่สักพักนึงเลยแล้วครับว่าจะทำยังไงต่อดีเชื่อผลภาพไปทำ วี สองก่อนไม่หรือทำยังไงดีวะผมใช้เวลานอนคิดสักพักนึงแล้วก็คิดได้ว่าเอ้ยเขาจะเอาตัวละครเราผมมาสู้ทำไมผมมองแค่ตัวละครเราผมมาอุดรูลาวาก็ได้นี่วะผมสู้เองไหวนี่แล้วมันสลับมาให้หน้าตัวละครลับผมคิดดูแล้วผลภาพของอุดรูไม่น่าไหวผมจะเปิดกับผมจะเปิดกระเป๋าดูเลยเพราะปกติรหัสล่าผมน่ามันจะไม่ได้มีแค่ผลที่แบบขึ้นหน้าปกอย่างเดียวซึ่งรหัสนี่มีแถบฟีนิกซ์มาด้วยเฮ้ยอย่างนี้อุดรูไหวแน่แน่ยิ่งมองมาก็โอ้ยน่าทานรักไม่อยากกินเลยอ่ะก็งำงำงำเห็นใจประธานฟ้า skill แรกนั้นเป็นการใช้ปืนใหญ่ผลฟีนิกซ์แต่ผมดูแล้วว่า skill นี่อย่างเดียวคงใช้ไม่น่าไหวอุดรูไม่น่าทันครับส่วน skill บินนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงมั่งโอ้แต่จะว่าไปแม่งบินเท่ดีเว้ยทำไมรู้สึกกับบินเท่กว่า วี สองอีกฟะแล้วบอก skill ต่อไปนี่เป็นฮิวครับใช้ไม่ได้แน่ๆต่อเราจะมาลอง skill ซา skill นี่เป็นการกระโดดเตะซึ่งก็เฮ้อันเนี้ยแหละใช้การได้ skill ต่อไปไม่ต้องบอกก่อนรูปเป็นการแปลเทเป็นตัว skill นี้ไม่ต้องก็ได้มั้งครับซึ่งเนื่องจากประสบการณ์จากครั้งที่แรกกว่าจะเดินทางไปถึงเกาะที่เคลียร์แล้วก็ใช้เวลานานอยู่ครั้งนี้จึงขอบินมารอก่อนเลยกลับมาที่ตัวละครหลักออกเดินเลยอีกครั้งซึ่งครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับเจออุปสรรคอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเฮ้ก็จะว่าไปไอ้แม่เหล็กภูเขาไฟของผมหายไปแล้วนี่วะตามเคยครับมารับภารกิจฟาร์มลูกไฟเด็กดื้อจากพี่คนนี้อีกครั้งครับเสร็จปุ๊บก็กลับมาออกเรือตามเคยช่วงกระทั่งตาภาพมาอีกทีในที่สุดก็เจอแล้ วเมื่อมาถึงก็เหมือนเดิมครับนิ่งว้าอย่าเพิ่งทำอะไรคว้าของใหญ่ออกมาอย่างเดียวก็พอตัดภาพมาที่หน้าตัวละครราบของเราคือครั้งที่ผมบินมาก็จะง่ายขึ้นหน่อยซึ่งเมื่อบินมาถึงระยะปุ๊บปรากฏว่าไม่เจอแสดงว่าเรามาน่าจะมาผิดซ้ายผิดขวาเนี่ยแหละถ้าเบินมาถึงระยะครับค่าน้ำคือถ้ายังไม่เจอให้บินใหม่ก็ซ้ายก็ขวาไปเรื่อยๆอ่ะสุดท้ายมันก็เจอเองใช่แล้วเมื่อเจอปุ๊บครั้งนี้เอาใหม่เมื่อกี้สลับหน้าจออาชาไปครั้งที่ผมเปิดแบบแบ่งครึ่งจอแมปเลยมาแล้วก็มาปรากฏการณ์ลาวาปะทุก็ได้เริ่มซึ่งเมื่อลาวาเริ่มปะทุไม่ใช้รอเขาเริ่มอุดรูทันทีแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรคือไอ้รอบอกเวดาซ้ายแม่มก็หลุดเฉยเลยซึ่งความคิดในตอนนั้นเขาบอกว่าคือชิบหายแล้วด้วยความที่ตอนนั้นผมจะคิดแก้ปัญหาทันผมจึงรีบเปลี่ยนผลทันทีแต่ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนผลอะไรจะเปลี่ยนผลเยติผลหนึ่งจะมันว่องไวดีเข้าฟึบฟับฟึบฟับใช้ได้แต่ skill ของมันนั้นยังสามารถอุดภูเขาไฟลาวาได้เป็นอย่างดีตอนนั้นยังไม่พอยังสามารถสู้กับไอ้หนูพวกนี้ได้แบบโดยง่ายเลยซึ่งจะว่าไปการแวะอุดรูแวะกลับมาตีมันก็ใช้ได้อยู่นะไอ้การอุดรูเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่าไรแต่ไม่ได้คือการต้องกลับมารีบตีบ่อยพวกนี้นี่ครับมันจะตีบ้านเราแตกก่อนจนกระทั่งในสุดผมยื้อไปเรื่อยจนกระทั่งในที่สุดมันก็ผ่านได้แล้วเป็นผลเยติครับโว้ของโคตรดีมันไม่ใช่ใช่ล้อกระดูกเก็บลงมาผมจึงรีบเก็บทันทีโว้โว้โว้เก็บคนได้แบบเบิ่มเบิ่มครับเอาแล้วไปเลยคือเขาว่าเขามีไข่ลาวาด้วยซึ่งไอ้ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนมองหารอบๆแล้วก็ไม่เจอผมจะคิดว่ามันคงอยู่ในปล่องภูเขาไฟแล้วแต่เมื่อเข้าไปใกล้ก็โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องผมไหลเป็นน้ำเลยเฮ้ยแต่ด้วยความเป็นเด็กดื้อความพยายามก็ไม่ลงเลิกเข้าใกล้ของของไฟไปเลยจนกระทั่งผมก็ตัวแตกก็ไม่รู้ตัวแล้วก็เฮ้ยผมยังไม่ทันได้เก็บไข่เลยเขาจึงรอมาดู YouTube ดูว่าเขาเก็บไข่กันตรงไหนปรากฏว่ามันอยู่แค่หน้าหัวมังกรเองครับ แล้วทำไมผมไม่เจอฟ้าเอ้ยครั้งหน้าก็ได้ฟ้าครั้งนี้มารับเข็มขัดจากอาจารย์โดโจกันก่อนซึ่งก็ผ่านเรียบร้อยเข็มขัดสายดำโอ้คุณดูนี่สิแม่งเท่โคตรเลยสายดำขั้นสุดท้ายการฝึกขั้นสุดยอดจากอาจารย์โดโจปลดล็อกเรียบร้อยมุมนี้อาจจะดูแปลกๆนิดนึงครับจะคิดอะไรกันไปไกลเด้อจนกระทั่งและนั่นคือทั้งหมด 24ชั่วโมงใน Blox Fruit อี พี นี้ใช่ซึ่งครั้งนี้พลาดเก็บไข่มังกรไปครั้งหน้าเขาต้องให้พลาดแน่ๆแล้วที่ผมขอหนึ่งร้อยไลค์ครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย